ถือว่าเป็นข่าวดี ที่องค์นรสิงห์มีประสงค์จะมาเยี่ยมเยียนทักทายเรา เพื่อนบ้านแคว้นเล็กๆอย่างศรีพิษยา และตามธรรมเนียมที่ผู้ปกครองที่ดีพึงปฏิบัติสืบต่อกันมา จงกลับไปบอกกษัตริย์ของเจ้า ว่าข้า เจ้าปรันมา เหนือหัวแห่งศรีพิษยา ไม่มีข้อขัดข้องอะไรที่จะออกไปนอกกำแพงเมืองเพื่อต้อนรับแขกที่นอบน้อมอย่างองค์นรสิงห์
เป็นคำตอบที่น่ายินดี กษัตริย์นรสิงห์ จัดเตรียมกองทัพนักรบ มุ่งสู่ศรีพิษยามากกว่าทุกครั้ง เพื่อให้สมเกียรติ
มาพร้อมแสนยานุภาพ น่าเกรงขามนะ ศรีพิษยายินดีรับเกียรตินั้นด้วยการจัดกองทัพ ให้มากพอกัน
เสียดาย ที่วันนี้แม่ทัพศรีหสา ไม่ได้ทักทายแม่ทัพติสาของเรา
แม่ทัพติดสา คงกำลังจัดเตรียมทหารวุ่นวาย
เห็นจะจริง ใช่ไหม เจ้าเหนือหัวศรีพิษยา
หมดเรื่องแล้ว จงรีบนำความกลับไปได้
ฝากความระลึกของข้า ไปถึงแม่ทัพติดสาด้วย โอกาสหน้า คงได้เจอกัน
ปันแสง ไม่ฉลาดเลยนะ ที่พูดเรื่องภายในให้คนนอกรู้ ติดสาอยู่ไหน งานราชการสำคัญขนาดนี้ทำไมถึงยังไม่มา
ท่านแม่ทัพหายไปทั้งคืน ไม่ยอมให้พวกข้าตามไปด้วย หาทั้งเขตพระราชฐานก็ไม่มีใครเห็น
ข้าต้องการตัวติดสา ทำไมถึงไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ไหน
มีเรื่องอะไรด่วน
พี่ต้องออกไปเจรจาศึกกับกองทัพนรสิงห์
พี่ชาย เช้านี้ข้าก็ยังไม่พบตัวท่านแม่ทัพติสา
นี่คือเวลาแห่งชะตาบ้านเมือง นรสิงห์ไม่ต้องการให้ศรีพิษยาเป็นหนึ่งเดียว แต่ต้องการให้เราเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งในอาณาจักรปุรามอน ซึ่งลูกหลานแห่งบัลลังก์ศรีพิษยาทุกคนจะไม่มีวันยอม
แน่นอน สายเลือดกษัตริย์ ย่อมหวงแหนบัลลังก์ข้าเห็นด้วย แต่คราวนี้ดูเหมือนแม่ทัพคู่ใจของท่านเนี่ยจะไม่คิดอย่างนั้น ถึงหดหัวหายหน้าหายตา ไม่ยอมออกมาอวดความเกรงกล้าเหมือนทุกครั้ง
พี่ชายไม่เคยละทิ้งหน้าที่แม่ทัพ พี่ชายอาจจะกำลังทำเรื่องสำคัญอยู่ที่ไหนสักแห่ง
นั่นสินะ และคงจะสำคัญมากซะด้วย นี่คือเวลาที่เจ้านางกับข้ารอคอย เวลาที่หัวใจของพวกมัน ตกอยู่ในกำมือเรา
เห็นแม่ทัพติสาไหม
ไม่เห็น
แม่ทัพของข้าหายไปทั้งคนทำไมป่านนี้ถึงหากันยังไม่เจอ
ที่ตรงนี้ จะเป็นที่แห่งความรักของเรา เช่นเดียวกับอ้อมกอดของพี่ชาย ที่จะมีให้น้องน้อยคนเดียวเท่านั้น พี่ชายสัญญา
ติสา ลมแรงเหลือเกิน ข้าหนาว ข้ายังไม่หายหนาวเลยติสา ติสา เจ้าทำให้หัวใจที่โหยหารักของข้า เปี่ยมล้นไปด้วยความสุข
ติดสา เจ้านางอินยา แม่ของข้า เป็นไปได้เลยนี่ ข้านึกไม่ถึง อย่าร้องไห้ไปเลยมาลันมา ต่อให้น้ำตาของเจ้าเป็นสายเลือด ติดสาคนรักของเจ้าเนี่ย ก็ไม่มีวันกลับมา อ้อมอกติดสา กลายเป็นที่พักพิงของเจ้านางอินยาไปแล้ว
พี่ชายเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคง
เจ้านี่มันช่างน่าสงสาร ทั้งน่าสงสาร น่าเวทนา และก็น่าสมเพช ข้าเคยเตือนเจ้าแล้ว นางทาสอย่างเจ้าเนี่ย มันเป็นได้แค่เพียงของเล่น พอหมดความหอมหวาน ใครจะใยดี
ไม่จริง พี่ชายรักข้า
รัก รักทาสอย่างเจ้าแล้วได้อะไร อ๋อ ตำแหน่งสามีน้องนางคนใหม่
พี่ชายรักข้าจากใจจริง
ความรัก ความจริงใจ ช่างฟังดูอ่อนหวาน ปลอบประโลมหัวใจที่เพ้อฝันใฝ่สูง คนอย่างติดสา แข็งแกร่งฉลาด ที่เขาทำดีกับเจ้า ไม่ใช่เพราะรัก แต่เพราะรู้ว่าสายเลือดครึ่งหนึ่งของเจ้ามาจากเจ้าศรีพิษยา แต่เมื่อไม่มีอะไรมาล้างมลทินของอเลยาแม่เจ้า ที่ลักลอบพบชายชู้ ตำแหน่งน้องนางแห่งศรีพิษยาก็ยิ่งห่างไกลออกไปทุกที แล้วคนฉลาดอย่างติดสาน่ะเหรอ จะรักเจ้า จะทำดีกับเจ้าต่อไปเพื่ออะไร สู้ทำตามหัวใจตัวเองไม่ดีกว่าเหรอ
ข้าไม่เชื่อท่าน พี่ชายรักข้า พี่ชายเกลียดเจ้านางอินยา
คงเกลียดมากสินะ เกลียดจนต้องปิดห้องไง ลงโทษกันสองต่อสองทั้งคืน
ท่านโกหก
ข้าไม่เคยเป็นคนดีในสายตาใครอยู่แล้ว ไม่เป็นไรมาลันมา ถ้าเจ้าอยากเห็นความจริงตามที่ข้าพูด ก็ไปถามคนรักของเจ้า ว่าเมื่อคืนติดสาอยู่ที่ไหน ในเรือนตัวเอง หรือห้องนอนของเจ้านางอินยา
ข้าไม่เชื่อท่านหรอก พี่ชายรักข้า พี่ชายรักข้า
ติดสาพร่ำกระซิบบอกรักข้าว่าติดสาเป็นของเจ้านางอินยา คนเดียว
ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร